วันนี้วันนี้เนี่ยทีมสีม่วงเนี่ยจะบอกให้ว่าลิเวอร์พูลล้วนๆนี่ลิเวอร์พูล
เออ
ลิเวอร์พูลนี่ลิเวอร์พูล
เออ ใช่ใช่ใช่
ไอ้ทอมก็ลิเวอร์พูลโอ้โห
ปีนี้
มันแน่นอนอยู่แล้วเนี่ย
มา
โอเคโอเค
ทุย
เออไปครับ
ได้ทีได้ทีอัด
อ่าตับตับตับโอเคโอเคไม่ไหวแล้วมามามาสัมภาษณ์หน่อยดิ
กูอีกแล้วอีกแล้วถึงคิวแล้ว เซฟไปหลายลูก โดนไอ้สีหลอกยิง
วันนี้ก็ ได้ได้ที่อะไรต๊อกได้ที่อะไรวะได้ที่อะไร
ตกรอบครับแต่
สีอะไร
แดงก่อน
อ๋อสีแดงเหรออากาศจุงเบยเหรอรู้สึกไงรู้สึกไงรู้สึกไงครับช่วยช่วยบอก
โอ้โห
สนุกหรือเปล่า
นี่เรียกมาด่าแล้วเหรอเนี่ย
หนุกครับหนุกครับทุกคนโอเคครับ
อ่า ก็
ต้มไก่น้ำปลา
ปีหน้าเชิญมาใหม่นะครับต๊อปอืม
ก็
อ่านะครับก็
พี่โอยิงห้าลูกอะวันเนี้ยยิงไงยิงไงต่อ
อ่าเจอ TCU ก็ standby อะไรเงี้ยก็เออก็ง่าย
อะไรอะโดน หนักๆไม่ค่อยมีใครบินบ่อยแข็งแรงทุกคน
โอเคขอบคุณมากอ่า
นี่ลงนี่เลย
ขอบคุณครับ
เอาสัมภาษณ์สีแดงหน่อย
อากิษณะมึงได้ที่อะไร
ยอดยอดยอด
ที่อะไรเนี่ยสีอะไรอ๋อสีทองอ๋อ
ที่สองที่สอง สีขาวพี่สีขาว
วันนี้มันเล่นดีมาก แต่ว่าตอนแรกมันเสือกเล่นแบ็ค
จากเตอร์พี่ขึ้นไปหน้าเลย
แล้ว เออแล้วมันขึ้นไปหน้าก็เลยให้รางวัลมันไม่ถูก แต่ว่าวันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รองแชมป์อ่ะมึงรู้สึกไงครับ
รู้สึกดีครับรู้สึกดี
เย็นดี
พอแล้ว
มาแล้วแค่เนี้ยโอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห
รู้สึกว่าอยากเมาอ่ะอยากเมาอยากเมาอยากไปเที่ยวต่อ
เอาแล้วแล้วพี่คนนี้สัมภาษณ์ไปยังครับพวกแกยังไม่ได้พูดเลยนะ
นี่นั่งรอแล้วนั่งรอ
แกไม่ได้พูดเลย
นั่งรออยู่
แกไม่ได้พูดเลย
เอา
เชี่ยอะไรวะเนี่ยหมาเห่ากันแล้วครับพวกนั้นหมาเห่าหมาเห่า
ไปเจอโอ้โห
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
นะ
โอ้มันมาเป็นทีมเลยอ่ะ
เอาพ่อใหญ่ยังไม่ได้พูดเลย
เอาไปในรถด้วยเหรอใครวะ
บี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 พ่อใหญ่
ไอ้ตองหายไปอ่ะ
ใหญ่ว่าใหญ่
บีบีพ่อใหญ่ยังไม่ได้พูดเลยบี
อ้าวแหม
กับข้าวครับกับข้าว
ที่แม่งโคตรเหี้ยเลย
มึงจะให้กูพูดอะไรเยอะกูกูเยอะแล้ว
รู้สึกไงที่ได้รางวัล Hall of Fame
ฮะ
ปีนี้ปีแรก
เออ ใช่
Hall of Fame ของอาวุโสโอเค
มันความหมายคืออะไรครับ
ก็เป็น TU ครับเป็นบุคคลที่ได้รับเกียรติเข้า
คนที่เฮีย
เมนคนแรก
คอมเมนต์
คนที่แดกแดกเบียร์เยอะที่สุด
เออหอหอเฟรมนะนะ
หอเฟรมหอ
Hall of Fame
แล้วหอเฟรมมาเออ
เฟรมพี่หอเฟรม
อ๋อโอเคครับ
เออแปลว่า
นี่เดี๋ยวเตรียมแผ่นป้ายสลักชื่อไว้ละ
อ่าขอบคุณครับ แล้วปีหน้าก็จะได้อีก
เออได้อีกคน
อ้าว
ไม่ยอม
เดิม
กูไม่ยอม
สู้คนดีกว่า
กูไม่ยอม
สู้คน
อ่ะ
ไอ้โทษ
ครับ
เสื่อมเสื่อม
รู้สึกไง รู้สึกไงพี่อันนี้
นี่ไม่ได้ละไม่ได้ละ
มาสองปีติดแล้วรู้สึกไงปีนี้
เฮ้ยเสื่อม
ช่วยอย่างนี้ไม่ได้ละ
รู้สึกว่า เอ่อ
อิ่ม
อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็มีความสุขอิ่ม
เก็บข้าวผัดไปสองชัวจานสามจาน
เยอะมาก ก็อาหาร
เพราะเราเป็นพวก
อร่อยอยู่แล้ว
แก่
แล้วก็แต่ที่ประทับใจก็คือ การที่เอ่อลีกนี้ทำให้เอ่อทั้งรุ่นพี่ทีเนียร์ที่กำลังกำลังหดหายไปแล้ว แต่ว่าได้กลับมาเล่นอีกแล้วก็ดีใจมากสำหรับรุ่นพี่ทีเนียร์แล้วก็ทำให้รุ่นกลางที่มันเป็นรุ่นที่แบบเอ่อพัฒนาการต่อยอดเพื่อให้รุ่นต่อไป แล้วก็เชื่อที่ว่าจะต้องมีรุ่นต่อไปทำให้ THAICREWUNITED ได้ตลอดไป
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับการมากสุดยอดมาก
ครับ
โอ้ขอบคุณมากที่แวะมา
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าผักผักติดฟันนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้
อ้าวต่อไปครับไอ้
น่ากลัวมาก
อ่าน้องน้องเติ้งนะสุดท้อง
สวัสดีครับ ครับ วันนี้ก็ผิดเราสีสีแดงผิดพลาดนิดหน่อยครับ
อ๋อมึงสีแดงเหรอเนี่ย
สีแดงโอ้ย
บวยเหรอบวยเหรอ
ผิดพลาดนิดหน่อยจริงๆคนอื่นได้ถ้วยรางวัลหมดจริงนะควรจะมีถ้วยรางวัลที่ห้าด้วยครับ เราได้แต่ว่านิดนึงเอาพูดหน่อยพูดหน่อย
อ่านี่สองคน
ความรู้สึกความรู้สึก
สองคนมึงพูดพร้อมกันเลย
พูดในนามทีมสีแดงนิดนึงครับ
สับปะเลอสับปะเลอทีมสีแดงมึงพูดเลย
ชอบแดกศพครับ
ไอ้เหี้ยไอ้พูดฟุตบอลใครกินไม่มี
วันนี้มึงยิงไปกี่ประตูครับ
วันนี้ยิงไปประมาณสี่ประตู
เฮ้ย สัมสัมภาษณ์นานๆหน่อย
สี่ประตู
สัมภาษณ์นานๆหน่อย
เอาไอ้เมียตลอดเลย
อ้ายโอ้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 ย
ก็วันนี้สนุกมากวันนี้สนุกมาก
ยิงไปสี่ประตูแต่มาช้าไปหน่อยนะอืม
มาเช้าหน่อยแต่ว่าสนุกมากครับ วันนี้ ไปพี่น้องเจอกันอะไรเงี้ย
ตายติดเลย
เออ
เออ
แต่ไม่สนุกเราแม่งแพ้เยอะหน่อย
เฮ้ย
เออไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แก๊งกูด้วยแก๊ง
เฮ้ย
อ๋อ
อันเดอร์เทเกอร์
ไอพี่ เราไม่ควรออกตัวกันดัง
อ๋อเหรอ
แต่เงียบๆดีกว่า
มัน หลังๆมันอิจฉา
เออเนอะใช่ไหม
แม่งได้แต่ละตัวไอ้เหี้ยศพทั้งนั้นเลย
มึงพูดถึงตัวเองใช่ไหมตัวเองหรือเปล่ากูนะ
ยิงไปสี่มันมาช้าแต่ยิงไปสี่ประตู
ใช่
ก็
ไม่
พลาดพลาดตำแหน่งดาวซัลโวไปนิดเดียว
ศพ
อืม
ไม่เป็นไรผมไม่ไม่คิดถึงดาวซัลโวผมเคลียร์ว่าทีมผมนะ
ไม่ศพ น้อง น้อง น้องน้องชาย น้องชาย
ครับผม
ศพแต่ศพสวยเว้ย
เอ้า
อ่า
ไอ้ลุงยังไม่พูดอีกหนึ่งคนอ่า
เราตามบอส
ขอบคุณมากครับอ่า
ขอบคุณครับ
แล้วต่อไปไงยังไม่พูดหนึ่งคนนะไอ้ลุงไอ้ลุงไอ้ลุงอ่าไอ้ลุงลุงไหน
เขาคือพี่ลุงซานต้า ไปแจก
ทีมอร่อยมากครับไอทีมอร่อยมาก
ครับ สั่งได้ครับ เต็ม
confirm confirm อ่ะพูดความรู้สึกหน่อยไปตีก็บอก
สุดยอดพี่
ทัวร์นาเมนต์นี้
นับวันอยู่ทีมนี้แม่งยิ่งยิ่งรักอ่ะพี่พูดวันนี้มันมาก
อืม
แต่เล่นไม่ค่อยออก
อ่า โอ้ ไม่ได้สองแมตช์แรกแม่งสุดยอดนะ แล้วแพ้แพ้ยาวเลย
หนึ่งหนึ่งในทีมแชมป์หนึ่งในสมาชิกทีมแชมป์อะอาร์มวันนี้รู้สึกไงบ้างบอก
ง่ายง่ายๆครับพี่ ได้แชมป์ง่ายมากพี่
โอ้โหแชมป์แม่มาก
เหมือนทำไปแล้วแพ้สิบกลับอะพี่
โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอ
มาแล้วพี่
ปีหน้าก็กลับมาป้องกันแชมป์นะ
ได้ได้ครับพี่
โอเคครับ โอเคครับผมครับครับผมอ่าดิ้งครับดิ้ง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 หน่อยดิ้งดิ้งดิ้งเดี๋ยวเรามีแขกพิเศษวันนี้สั่งสั่งตรงมาจากเวียนเทียน
อ่า
มาเป็นแขกอ่าคนพิเศษของทัวร์นาเมนต์นี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจมากครับ ที่ได้มาร่วมงาน AA ครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าย่อมาจากอะไร แต่ก็รู้สึกสนุกมากแล้วก็
เออ
เมาครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดเจอกันที่
เวียงจันทร์
เวียงจันทร์อีกทีใช่ไหมครับผม เตรียมงานปีนี้เตรียมว่าไงบ้าง
ก็เหมือนเดิมครับ
เอาเหมือนเดิมเละเหมือนเดิม
เตรียม เตรียมที่เที่ยวมากกว่าที่ คิดว่าหนัก หนักใจมากเรื่องที่เที่ยวอะครับเพราะว่าทุกคนขอเป็นแบบว่าพวกที่ไปแล้วไม่ต้องให้ไปแล้ว เพราะว่ามันจะซ้ำที่กันอะ
อ๋อ
ก็พวกเอ่อลูกๆหลานๆที่คลอดกันแล้วบางเป็นไงบ้างครับฝากเขาฝากมาด่าพวกนี้ว่าไงบ้างครับผม อืม
ก็
คลอดที่ว่า
เขาว่าเข้ามาทีไรก็ไม่มีใครไปรับไปส่งเขาเลยอะไรประมาณนี้
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ก็สงสัยคงต้องจบงานเองครับวันนี้ครับขอบคุณมากก็ทุกคนสุดยอดมาก แต่ว่าอย่างน้อยก็ขอสัมภาษณ์ของตากล้องหน่อยครับมาตากล้องว่าไงครับตากล้องว่าไงบ้างรู้สึกไงบ้างพี่
ก็ภูมิใจครับพี่ที่แบบน้องๆทีมงานเราช่วยกัน แล้วก็ประสบความสำเร็จราบรื่นไปด้วยดี แล้วขอบคุณพี่ติ๊กด้วย
ครับผมเป็นงานปีใหม่ทุกปีนะดีนะเป็นงานปีใหม่ประจำปีทุกปีนะ
ใช่ใช่ใช่เราเราจะจัดช่วงเนี้ยพี่ธันวา
อ่า
คืนเกงสังสรรค์อะไรเงี้ยครับ
โอเคครับงั้นขอบคุณมากครับดีครับขอบคุณครับยอดดี.